กลับเข้าสู่ผ่าประเด็นร้อนนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของผู้สมัครนะคะสสชุมพรพรรคก้าวไกลก็คือนายวรพลอนันตศักดิ์เนี่ยนะที่มีการโพสต์ข้อความหรือว่ามีการทวิตข้อความแล้วก็มีคนเนี่ยนำมาแชร์กันบอกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย เรื่องของมุมมองเนี่ยมันดูไปจับจ้วงก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็มีประชาชนหลายคนเนี่ยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดนี้นะคะทางด้านของอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมท่านก็โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าท่านสามารถแจ้งความดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับผู้สมัครรายนี้ได้จะเป็นคนเดียวหรือว่าจะรวมกลุ่มไปดำเนินการได้เลยครับช่วยกันเพื่อเมืองชุมชนใสสะอาดอย่าปล่อยให้คนแบบนี้ลอยนวลแล้วบอกด้วยว่าผู้สมัครคนนี้เนี่ยเคยเข้าร่วมม็อบสองขาวสามกีบโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ไปร่วมม็อบหน้าสถานทูตเยอรมันแล้วก็เคยชูป้ายด่านายกรัฐมนตรีอย่างหยาบคายอันนี้อันที่จริงแล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ของกกต.เพราะว่ากระทำความผิดคุณสมบัติการสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็บอกแบบนี้ด้วยบอกว่าแปลกเหมือนกันทำไมผู้สมัครในพรรคตรงข้ามทั้งประชาธิปัตย์แล้วก็พลังประชารัฐทำไมถึงไม่ไปร้องกกต.ในประเด็นนี้ค่ะ
อืมนี่ฮะ แล้ววันนี้ปรากฏว่าทางด้านคุณอัษฎางค์ยมนาคนักวิชาการอิสระเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเนี่ยนะเอาไว้สองโพสต์
ค่ะ
สองโพสต์นั้นเป็นการตอบไปยังทางด้านนายวรพลนี่แหละ
อืม
นะครับที่ไปใส่แฮชแท็กว่ากษัตริย์มีไว้ทำไม
ค่ะ
นะครับ อาจารย์อัษฎางค์บอกแบบนี้นะครับบอกว่า เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันเอาสิ่งที่ทางด้าน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านกระทำเอาไว้
อืม
ก็คือไปที่ชุมพรนั่นแหละเพราะนายคนนี้เป็นคนชุมพรไง
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยจังหวัดชุมพรประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองครั้งซึ่งสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินแล้วก็ในปี สี่สิบ นั้นเนี่ยปลายเดือนสิงหาคม พายุโซนร้อนซีต้าเนี่ยเข้าที่ชุมพร ทำให้ประชาชนเสียชีวิต ยี่สิบแปด คนทรัพย์สินเสียหายกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท พฤศจิกายนปีเดียวกันกรมอุตุก็ประกาศว่าเดี๋ยวพายุลินดาจะมาอีกนะ
อืม
พอในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงทราบว่าพายุลินดาจะมาเนี่ยท่านก็ส่งทางด้าน นายดิษฐรวัชโรไทยจากสำนักพระราชวังไปปรึกษาหารือกับผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรตอนนั้นก็คือทางด้านดรสุรพลกาญจนจิตราเนื่องจากทราบว่าจะมีพายุเข้ามาเนี่ยนะครับก็บอกว่างั้นจะต้องมีการขุดคลองระบายน้ำเป็นแก้มลิงหนองใหญ่ที่ตำบลบางลึก แต่ทางด้านท่านผู้ว่าบอกถ้าจะขุดเนี่ยใช้เวลาสามปี
อืม
ถึงจะแล้วเสร็จ
ค่ะ
ในหลวงบอกว่ารอสามปีไม่ได้ ท่านบอกรอสามปีไม่ได้ต้องขุดให้เสร็จก่อนพายุจะมา ก็เลยมีการระดมทุกหน่วยงานมาขุด ขุดใช้เวลาหนึ่งเดือนครับคุณผู้ชม ขุดหนึ่งเดือนนะครับตัดทางด้านคลองหัววังพนังตักทะลุออกไปอ่าวพนังตักระบายน้ำแก้มลิงหนองใหญ่ช่วงที่ต้องผ่านหน้าโรงเรียนเมืองชุมพรปัจจุบันก็คือโรงเรียนศรียาภัยสองนะครับ มันก็มีปัญหาอีกเพราะว่าถ้าขุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเหมือนจะถูกปล่อยเกาะแล้วจะทำยังไงชาวบ้านก็คัดค้านเพราะชาวบ้านไม่รู้
อืม
ว่าโครงการนี้เนี่ยในหลวงท่านสั่งให้มาทำ
ค่ะ
นะครับ คุณดิษฐรจึงนำความขึ้นไปกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์รับสั่งว่าถ้ามีเส้นทางเล็กๆเป็นถนนดินลูกรังเนี่ยยาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรใช้ตัดเป็นทางลัดให้นักเรียนและผู้ปกครองเดินทางเข้าเมืองได้ ในหลวงท่านทำไงรู้ไหม พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน แปดแสน บาท ใช้เพื่อลาดยางใช้เวลาลาดยางหนึ่งวันเสร็จ
อืม
วันเดียวเสร็จเลยครับ ทำให้สามารถขุดคลองในส่วนที่มีปัญหาแล้วเสร็จ หลังจากนั้นเนี่ยครับเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่สี่พฤศจิกายน เสร็จตอน เจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
สี่พฤศจิกายนปีสี่สิบคุณผู้ชม เก้านาฬิกาวันเดียวกัน ห่างกันสองชั่วโมง
อืม
พายุลินดาเข้าครับ
โอ้โฮ
เมืองชุมพรรอดจากการน้ำท่วม ด้วย นี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะพระองค์ท่าน
อืม
นายคนนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรครับเป็นเด็ก อาจจะเป็นเด็กไม่เคยเรียนรู้แต่ชาวชุมพรที่รู้แล้วเนี่ยนะ ก็ ให้ทราบว่าเมืองชุมพรที่รอดจากการน้ำท่วมใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้เพราะบารมีของพระองค์ท่าน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ครั้งใดก็ตามที่เกิดขึ้นต่อไปนับจากนี้เนี่ยพวกคนไทยเราคนไทยเนี่ยต้องตาสว่างจงรักภักดีรวมทั้งยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จะเลือกพรรคใดก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าไม่เลือกพรรคล้มเจ้าไม่เลือกพรรคที่ไม่มีนโยบายจัดการกับพรรคล้มเจ้าไม่เลือกพรรคที่ไม่สนใจการจัดการกับพวกล้มเจ้าอย่างจริงจัง เอาแบบนั้นกันแหละ
อืม
นะฮะ แล้วเราไปฟังนะฮะไปฟังมีคลิปสั้นๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงแก้ปัญหาเรื่องนี้
น้ำท่วมชุมพร น้ำท่วมชุมพรเพราะน้ำทั้งหมดนี่ที่ลงมาจาก ท่าแซะนี่นะลงมา ไม่ได้ลงมาทางนี้ ลงมาทาง ทางนี้ ที่เราไปไปจอดตะกี้ ไอ้ไอ้ตรงนี้ ที่นี่ ทางน้ำมันไม่สะดวก ทางน้ำทางน้ำไม่ ไหลไม่ดี จึงท่วม มาเชื่อมกับคลองละมุ ที่ตรงนี้
ได้เสด็จพระ
นี่ฮะ
ค่ะ
ก็เอาละฮะ
อืม
เอา
ก็ถือว่า
นี่ก็เป็นเรื่องราวนำมาฝากกันเย็นนี้นะฮะ
ค่ะ อ่าก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Top Fan นะคะวันนี้ต้องบอกว่ายังสามารถที่จะสมัครเป็น Top Fan กับเราได้นะคะนี่ฝากไว้มีทั้งหมดสามแบบด้วยกันก็มีสามเดือนหกเดือนแล้วก็หนึ่งปีแล้วก็หลังจากที่สมัคร Top Fan แล้วได้รับชมคอนเทนต์ดีๆยังได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าจาก TOP NEWS ด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือผ่าประเด็นร้อนในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับคุณต๊อบแล้วก็คุณอาร์มใน Top News Gen นะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ